ต้นมินิคอนเสิร์ตเขานะฮะเป็นหนุ่มอีสานนะครับที่มุ่งมั่นที่จะสานฝันให้กับครอบครัวนั่นคือตูมตาม
แล้ววันนี้ตูมตามมากับคอนเสิร์ตครั้งแรกในชีวิตของครับตูมตามหมายเลขหนึ่งกับมินิคอนเสิร์ตที่ชื่อว่าตูมตามตามรักตามความคิดถึงตามฝันครับ
โลกนี้มีเพลงรักอยู่หลายพันทำนองฉันได้ฟังได้ร้องอยู่ตั้งมากตั้งหมายหลายหลายเพลงเป็นเพลงรักเพราะดีมีความหมาย แต่ก็ไม่เคยลึกซึ้งกับมันจริงๆและไม่ได้หวั่นไหวกับเรื่องราวในเพลงเพราะฉันไม่เคยมีใครแบบในเนื้อเพลงเลย แต่พอครั้งนี้ฉันมีเธอ เรื่องราวของฉันก็เปลี่ยนไป ร้องเพลงเดิมๆเนื้อความเดิมๆแต่มันไม่เหมือนเดิม จะได้รู้ความหมายของทุกทำนอง กับที่ฉันนั้นร้องเหมือนใจความในใจคำเดิมๆครั้งก่อนไม่เคยโดนใจ ตอนนี้กินใจเหลือเกินเพิ่งจะได้รู้ความหมายของเพลงโดนๆทำให้ใครบางคนนั้นอินกับมันเพิ่งรู้คำว่ารักที่เคยร้องกันวันนี้จะมอบให้ใคร ที่ไม่ใช่เธอ จะได้รู้ความหมายของท่วงทำนองกับคำที่ฉันนั้นร้องเหมือนใจความในใจคำเดิมๆครั้งก่อนไม่เคยโดนใจตอนนี้กินใจเหลือเกินจะได้รู้ความหมายของเพลงโดนๆที่ทำให้ใครบางคนนั้นอินกับมันเพิ่งรู้คำว่ารักที่เคยร้องกันวันนี้จะมอบให้ใคร ทำไมใช่เธอ โอ้โห ทำไมใช่เธอ สวัสดีครับ สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ มินิคอนเสิร์ตอย่างเป็นทางการของตูมตามครับกับมินิคอนเสิร์ตที่มีชื่อว่าตามรักตามความคิดถึงตามฝันครับ สำหรับความรักนะครับ เป็นสิ่งที่สำคัญกับผมมากครับผม ความรักเป็นสิ่งที่ทำให้ผมมีชีวิตมาจนทุกวันนี้นะครับ ความรักเป็นเรื่องที่ดีครับ และก็ความรักนำพาผมมาเจอกับหลายๆคนนะครับ ผมตามหาความรักมานานครับ แต่วันนี้ผมว่าผมเจอแล้วแหละ ความรักของผมครับ ก็คือทุกๆคนที่อยู่ตรงหน้าของผมตรงนี้แหละฮะ เอาละฮะเพลงเมื่อกี้นะครับ เราตามหาความรักกันแล้ว และผมก็ได้เจอแล้วด้วยและทุกคนก็ต้องได้เจอแล้วใช่ไหมฮะ สำหรับความรักของผมครับผ่านไปแล้ว แต่ความคิดถึงครับ ผมมีความคิดถึงอยู่หนึ่งรูปแบบครับผม เป็นความคิดถึงที่ทุกครั้งที่ผมเหงาที่ผมเหนื่อยนะฮะ ผมจะคิดถึงสองคนนี้ครับ ก็คือ คิดฮอดหลายหลายครับผม พูดถึงความคิดถึงนะครับผมมีเพลงเพลงหนึ่งที่จะร้องให้ทุกคนฟังนะครับซึ่งเป็นเพลงที่ สำคัญอยู่ว่าเพลงนี้ครับ เป็นเพลงที่ ครับเป็นเพลงที่พ่อกับแม่ของผมนะครับ เขียนขึ้นมาครับ เป็นเพลงที่ผมภูมิใจหลายๆครับเพลงนี้ ผมอยากร้องเพลงนี้ให้กับทุกๆคนฟังครับเป็นเปรียบเสมือนตัวแทนของผมครับเป็นตัวแทนของความคิดถึงระหว่างผมกับคุณพ่อคุณแม่ครับ เวลาที่ผมเหงาเวลาที่ผมเมื่อยครับเพลงนี้เป็นเพลงที่ให้กำลังใจได้ดีมากๆครับ ผมอยากลองเพลงนี้ให้ทุกคนฟังครับเดี๋ยวไปฟังพร้อมกันครับ เพลงนี้ชื่อว่าทวงสัญญาใจครับ มองผ่านรั้วกัน ที่มันทาด้วยสีฟ้า บังได้แค่เพียงสายตาแต่ว่าบ่อาจบังใจ อายเดินผ่านมาเพราะอยากรู้ความเป็นไป คนหักอายอยู่จังใด มีแฟนใหม่แล้วบอกคำแพง อายจากไปนานทางบ้านบอกเคยส่งข่าว อยากเห็นหน้าแฟนเก่าคนที่เฮาเคยบอกหากัน อายจำได้ว่าใจพี่ยาฝากไว้วันนั้น หรือว่าเจ้าลืมสัมพันธ์โยนใจพี่นั้นทิ้งไม่ใย ดี โยนทิ่มบนใด อายไปสอกหาบ่เห็น จักเป็นกรรมหรือเวรจังได้มาเขี่ยหาหัวใจ ตั้งแต่อายห่างเจ้าทำให้เงา หักเฮาห่างไกล บ่โทษดอกเด้อสามไว้ เจ็บปวดสำใดอายยอมรับเอง โยนถิ่มบนใด อายไปสอกหาบ่เห็น จักเป็นกรรมหรือเวรจังได้มาเขี่ยหาหัวใจ ตั้งแต่อายห่างเจ้าทำให้เงา หักเขาห่างไกล บ่โทษดอกเด้อสามไว้ เจ็บปวดสำใดอายยอมรับเอง เจ็บปวดสำใด อายยอมรับ เอง ขอบคุณ พ่อกับแม่นะครับที่เขียนเพลงนี้ให้ผมได้มาห้องให้กับ ทุกๆคนฟังมื้อนี้ครับ ขอบคุณครับ ตามรักก็ตามไปแล้วนะฮะ ตามคิดถึงเราก็คิดถึงกันอยู่แล้วใช่ไหมครับ <laughs> แล้วตามฝันแล้วครับ ผมเชื่อนะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนมีความฝันใช่ไหมครับ เมื่อทุกคนมีความฝันแล้วผมว่าความฝันเป็นสิ่งที่ทำให้เรามีกำลังใจนะครับ ผมเองก็มีฝันเช่นกันครับ ผมมีความฝันว่าอยากจะมีโอกาสได้มายืนอยู่บนเวทีของ The Star ครับ และวันนี้ผมขอบคุณทุกๆคนมากครับขอบคุณทุกๆคนมากๆจริงๆครับขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณที่ ให้โอกาสเด็กบ้านนอกคนหนึ่งนะครับได้มีโอกาสได้มายืนอยู่บนเวทีที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้นะครับ ผมมีความสุขมากๆครับที่มีโอกาสได้ร้องเพลง และมีความสุขมากๆที่เห็นทุกคน รู้สึกดีกับเพลงที่ผมร้องให้ทุกคนฟังด้วยครับขอบคุณมากๆครับ ความฝันนะครับ ช่วยทำให้เรามีกำลังใจที่จะก้าวเดินไปสู่จุดมุ่งหมาย สู่สิ่งที่เป็นสิ่งที่เราตั้งเอาไว้ถึงแม้มันจะไกลเหลือเกินนะครับจุดมุ่งหมายถึงแม้มันจะไกลเหลือเกินแต่วันนี้ครับ ผมขอมอบหนึ่งเพลงนี้ให้กับทุกๆคนที่กล้าที่จะเดินตามความฝันของตัวเองครับ
รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลองรู้ว่าเหนื่อยที่อยากได้ของที่อยู่สูงยังไงจะขอลองดูสักที รู้ว่าเราแตกต่างกันเท่าไหร่ รู้ว่าเธออยู่ไกลอยู่สูงขนาดใด ใครๆก็รู้เป็นไปไม่ได้ หรอก แต่คำว่ารักมันสั่งให้ฉันต้องปีนขึ้นไป ว่าไง ได้เกิดกับเธอเธอทักที ไม่ว่ายังไงจะลองดีสักวัน อยากรักก็ต้องเสี่ยงไม่อยากให้เธอเป็นเพียงภาพในความฝัน ลำบากลำบนไม่สนใจ ตะเกียกตะกายสักเพียงใดก็ดีกว่าปล่อยเธอไปจากฉัน ตกหลุมรักจริงๆเพราะรักจริงๆเธอคงไม่ว่ากัน แม้ต้อยต่ำแต่ยังมีหัวใจ แม้ต้องเจ็บแต่มันก็คุ้มก็สุขใจ ไม่ผิดใช่ไหม ถ้าฉันไม่เจียมตัว ก็คำว่ารักมันสั่งให้ฉันทำตามหัวใจ เพราะรักไม่เกิดว่าเธอ ไม่ว่ายังไงจะลองดีสักวัน อยากรักก็ต้องเสี่ยงไม่อยากให้เธอเป็นเพียงภาพในความฝัน ต้องกล้ากังวลไม่สนใจ ตะเกียกตะกายจะเพียงใดก็ดีกว่าปล่อยเธอไปจากฉัน ตกหลุมรักจริงๆเพราะรักจริงๆเธอคงไม่ว่ากัน ตกหลุมรักจริงๆรักเธอจริงๆเธอคงไม่ว่ากัน
หมายเลขหนึ่งนะครับตูมตามนะครับกับมินิคอนเสิร์ตตามรักตามความคิดถึงตามฝันตูมตามครั
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
บ ผ่านไปเรียบร้อย ตามรักตามคิดถึงตามฝันตูมตามลืมไปตามหนึ่ง
ก็ทั้งสองครับ
ต้องตามหาสีภรรยา
<laughs>
ซึ่งพี่มีคนหนึ่งพร้อมมากๆทั้งร่างกายและจิตใจและทรัพย์สิน
ครับ
นั่นก็คือในแม่ของพี่เองครับพี่มาเชิญครับ
<laughs> สวัสดีครับ